หน้าตาตัวไอคอนแอปพลิเคชันของ Menu Helper นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้เราก็กดคลิกเข้าไป เปิดมาหน้าตาแรกเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ หน้านี้จะให้ตัวพนักงานเนี่ยทำการล็อกอินก่อน ซึ่งถ้ากรอกตัว username password ผิดหรือว่าไม่ได้กรอกเลยเนี่ย ก็จะมี alert dialog ขึ้นมาเตือนนะคะ เมื่อใส่ตัว username แล้วก็ password ถูกแล้วนะคะ ก็กดที่ login เข้าไปเลย พอกด login จะมี alert dialog ว่า welcome ตัวแล้วก็ตามด้วยชื่อพนักงานค่ะ เมื่อทำการล็อกอินเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเข้ามาสู่หน้าตัวเมนูค่ะ ซึ่งเราก็จะบังคับให้กรอกหมายเลขโต๊ะนะคะ แล้วก็เลือกรายการอาหารที่ลูกค้าต้องการสั่งเลยค่ะ ตัวนี้จะขึ้นโชว์ว่าเราต้องการสั่งอาหารทั้งหมดกี่จานนะคะ เมื่อทำการสั่งอาหารเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้กดตัวปุ่มนี้ค่ะ มันจะขึ้น Confirm Order กดไปได้เลยค่ะ หน้านี้นะคะจะโชว์ตัวชื่อพนักงาน แล้วก็หมายเลขโต๊ะ แล้วก็ให้ตัวพนักงานทวนรายการอาหารทั้งหมดที่ลูกค้าสั่งนะคะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าเนี่ยอยากที่จะต้องการแก้ไขหรือว่าต้องการไม่เอาอาหารเมนูหนึ่งที่สั่งไปแล้วนะคะ ให้กดที่ตัวชื่ออาหารได้เลยค่ะ มันก็จะขึ้นว่าเราต้องการที่จะ delete หรือว่า edit นะคะเมื่อกด delete ค่ะ รายการอาหารก็จะเหลือเพียงแค่ 3 รายการนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าเนี่ยอยากเพิ่มรายการอาหารหรืออยากสั่งเพิ่มนะคะ ให้กดตัวนี้ได้เลยค่ะ แล้วกดตัว edit นะคะ หรือว่าจะกดตัวที่ add order ก็ได้ค่ะ ก็จะต้องทำการใส่หมายเลขโต๊ะเหมือนเดิม เพราะว่า ตัวพนักงานอาจมีการใส่หมายเลขโต๊ะผิดได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เพิ่มรายการอาหารตามที่เราอยากได้ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็กดที่ปุ่ม Confirm Order เหมือนเดิมค่ะ ทีนี้ก็จะทำการทวนรายการอาหารทั้งหมด แล้วก็ถ้าไม่มีการแก้ไขรายการอาหารแล้ว ให้กดที่ปุ่มตัว Upload Order ได้เลยค่ะ ซึ่งรายการอาหารที่สั่งไปนะคะ ก็จะถูกส่งไปเก็บไว้ที่ตาราง Order Table บนตัว SQL ตัวนั้นค่ะ ตัวที่เป็นโค้ดส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับที่อาจารย์สอนแล้วทั้งนั้น แล้วก็เรียนแล้วด้วยค่ะ จะมีเพิ่มเติมมาแค่นิดๆหน่อยๆ มันเป็นฟังก์ชันเล็กๆ น้อยๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนของโค้ดมีค่ะทั้งหมด 10 คลาสก็จะมี my open helper create ก็คือตัวนี้ก็จะเป็น create table ของ database แล้วก็มีตัว user table food table order table ตัวนี้ก็จะเป็นตัวจัดการ database ของแต่ละตารางค่ะ Main activity ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตัว login นะคะ ก็ใช้ JSON array ส่วนของตัว Order Activity ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าที่แสดงรายการอาหารทั้งหมดนะคะ Alert Dialog ตัวนี้ก็จะเป็นการสร้างครั้งหนึ่ง แต่ว่าเราเอากลับมา reuse ใช้ใหม่ก็คือจะได้ไม่ต้องสร้าง Alert Dialog หลายอัน อันไหนใช้ด้วยกันได้ก็ใช้อันนี้ไปเลยประมาณนี้ค่ะ My Adapter ก็จะเป็นการ confirm order โชว์รายการอาหารที่สั่งไว้แล้ว confirm order list view ตัวนี้ก็จะจัดการกับการกดแก้ไขเพิ่มเติมรายการอาหารจากตัว list view รวมถึงปุ่มคำสั่งที่เป็น upload order แล้วก็ตัว add order เพิ่มเข้าไป ส่วนที่ศึกษาเพิ่มเติมเองก็คือ confirm adapter confirm adapter ค่ะ ตัวนี้จะทำให้เราอะ customize list view เองได้ โดยที่แบบว่าเราในหน้า list view ของเราเราสามารถแบบจัดเองได้ว่าตัวไหนจะอยู่ตรงไหน หรือว่าอาจจะมีรูปเพิ่มเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือตัว single choice ค่ะ single choice ตัวนี้ก็จะอยู่ในส่วนที่การกดเลือกรายการอาหาร แล้วก็เลือกจำนวนจานจาก pop up alert dialog ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัว list view ตรงนี้ก็จะเป็นเราใช้การจัดการ list view ของเราเนี่ยให้เป็นแบบว่า single choice ก็คือเราใส่ state ให้กับตัว item ของ list view ซึ่งจะทำให้มันสามารถเลือกได้ ถ้าเป็น single choice item ก็จะเป็นแค่ตัว radio button แต่ว่าถ้าอยากทำให้มันเลือกได้หลายๆอัน เราก็จะใช้ตัวคำสั่งที่ชื่อว่า set multiple choice item ซึ่งตัว choice ตัวเนี้ยก็จะเป็นตัว checkbox ค่ะ ในส่วนที่บอกไปว่าเราสามารถออกแบบหน้า list view ของเราเองได้เนี่ย ก็จะใช้ตัวที่ชื่อว่าInflater Layout Service มานะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยออกแบบหน้าตัว list view ของเราได้เอง โดยหน้า list view ของอย่างของหนูที่ต้องการอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะให้มันเป็นมีรูปภาพแล้วก็ตัว text 2 อัน ซึ่งเป็นชื่ออาหารแล้วก็ชื่อราคา ตัวนี้ก็จะสร้างตัว XML ขึ้นมาใหม่อันนึง ชื่อตัว list view ROM นะคะ ตัวนี้ก็จะเอา image view มาใส่ก่อน แล้วก็เอา text view มาใส่ ซึ่งตัวเนี้ยก็เอาจะไปเป็นต้นแบบของตัว list view ที่โชว์เมนูอาหารค่ะ PHP ก็จะมีตัว get data จากตาราง user table นะคะ แล้วก็ data จากตัว food table ค่ะ แล้วก็อันนี้อันสุดท้าย อันที่ 3 จะเป็นการ ตัวนี้จะเอาข้อมูลส่งขึ้นไปบนตารางที่ชื่อว่า order table ค่ะ ซึ่งในส่วนของตัว PHP ตัวนี้ก็มีแค่ 3 ตารางเท่าที่เห็นนะคะ แต่ว่าหนูจะใช้เป็นตัวเซิร์ฟจริงเลยใช้ Swift Coding ไทยอะค่ะ ตัวนี้มี Account แล้วก็สร้างอะไรไว้เรียบร้อยแล้วใช้ตัวนี้มันง่ายกว่าก็ไม่ได้ใช้พวก XAMPP หรืออะไรค่ะ ส่วนที่อยากทำเพิ่มเติมเนี่ยคงจะเป็นการจัด list view แบบใหม่ อาจจะแยกประเภทอาหารไปเลยแบบพวกผัดผักหรือว่ายำต้มนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแยกมีเครื่องดื่มของหวานของกินเล่นเอาให้ครบไปเลย แล้วก็อีกส่วนสำคัญก็คือการให้นอกจากพนักงานเสิร์ฟล็อกอินแล้วก็อยากให้ส่วนของตัวเชฟหรือว่าพ่อครัวแม่ครัวของเราเนี่ยเข้าล็อกอินด้วยเหมือนกัน โดยเวลาทำการล็อกอินแล้วเนี่ยให้แยกว่า username นี้ทำตำแหน่งอะไร จะได้เข้าไปหน้าที่เกี่ยวข้องกับตัวเองเลย เช่นตัวพนักงานเสิร์ฟเข้าล็อกอินเสร็จ ก็จะไปที่หน้าเมนูเพื่อเตรียมรอรับออเดอร์ ส่วนตัวพ่อครัวเนี่ยล็อกอินเข้าไปก็ให้เข้าไปที่หน้ารอออเดอร์ว่ามีคนสั่งมาไหม เมนูนี้ก็จะได้ทำได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ